สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Infinix Smart 10 Plus กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix ในปี 2025 นะครับ ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 2,290 บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ 3,199 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ ปิดเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับผม บางครั้งนะ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะผม มาดูว่าหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับมือถืองบ 2,290 บาทเป็นอย่างไรบ้างกับเจ้าตัว Infinix Smart 10 Plus ให้ดูก่อนในเรื่องของการดีไซน์ ดีไซน์ถือว่าทำออกมามีความสวยงามจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการดีไซน์ของตัวเครื่องเลยที่เก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวมากเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์ของตัวเครื่องมาก ถือว่า body ทำออกมาได้ลงตัวมากนะผมตัวนี้นะครับ นี่มีสีสันที่มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ตั้งแต่ตรงโมดูลกล้องถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย ซึ่งถือว่าโมดูลกล้องจัดตัววัตถุตัวกล้องถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมเลยนะครับ ถือว่าดูดีมากผมทำออกมา ถือว่ามีความสวยงามพอสมควรเลย ซึ่งพี่ชอบในการออกแบบของตัวนี้จริงผม หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work มากกับตัวนี้นะครับ นี่ ฝาหลังมีความพร้อมด้วยถมความบางของตัวเครื่องให้มาสับพีก็ถือว่าความบางทำออกมาได้ดูดีพอสมควรตัวนี้ หลังจากที่พีทำการใช้งานมาในการพกพาก็ถือว่าจับแล้วรู้สึกว่าความบาง 7.99 มิลลิเมตรกับตัวนี้นะผมน้ำหนักในการใช้งานไม่ถึง 200 กรัม ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีมาก อันนี้พีขอชื่นชมผมพร้อมด้วยตัวนี้ให้มาสามารถทำการสแกนมือบริเวณปุ่ม power บริเวณด้านข้าง สามารถทำการปลดล็อกได้ มีตัวเพิ่มเสียงลดเสียงมาลำโพง 2 ตัว เป็นลำโพงตัว DTS ให้เรามาก็ถือว่าจัดเต็มจริงครับตัวนี้พร้อมด้วยพอร์ต Type C สามารถ support fast charge 18 วัตต์ พร้อมกับแบตให้มา 6,000 มิลลิแอมถือว่าแบตให้มาใหญ่จริงครับ มีรูหูฟัง 3.5 ด้วย ถือว่าใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่า work มาก แบตอึดจริง 1 วัน พร้อมด้วยในการขับเคลื่อนโดยการใช้ตัว CPU ของตัวนี้เนาะ ตัวที่เป็นตัว Unisoc 7250 Octa Core ซึ่งพีไปใช้งานทั่วไปบอกเลยว่าตัวนี้เพียงพอมากผมหลังจากที่พีทำการใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้คือ work จริงครับ ดีไซน์สวยพร้อมด้วยหน้าจอให้มาถือเป็นหน้าจอที่สีสันมีความสวยงามจริงครับ กับหน้าจอ 6.67 นิ้ว HD Plus Refresh ให้มา 120 Hz touch กดก็ถือว่ามีความ smooth จริงครับ ตัวนี้เป็นตัว Android ที่ใช้เวอร์ชัน15 เลย คือ XOS 15 ถือว่าเป็น Android เวอร์ชันใหม่ที่เรานี้ให้มาถือว่าดีจริงครับ พีใช้งานมาถือว่า work มาก Support Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5 ถือว่าใช้งานมาลงตัวจริงครับ แล้วก็มีตัว Infinix AI ให้เราด้วยกับมือถือ 2,290 บาท คิดดูว่ามีตัว AI จาก Infinix ให้เรามา ถือว่าสุดจริงครับ แล้วก็สามารถทำการตั้งค่าธีมมืดธีมสว่างนะครับ สามารถทำการตั้งค่าได้อย่างง่ายจริง ซึ่งพี่ใช้งานมาตัวนี้จบครบจริงครับ ใช้งานโคตรง่าย แล้วก็ตัวนี้ตั้งค่าตัวอัตรา refresh ปรับเป็นเดี๋ยวผม 120 Hz มาตรฐาน 60 หรือว่า auto ตัวนี้ก็ปรับได้ถือว่าตัวนี้ Infinix ให้มาถือว่าโอเคมากครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา UI ใช้งานง่ายจริง แล้วก็ support เครือข่าย 2G 3G 4G และเพิ่มเติมคือ 4.5G ในการเชื่อมต่อเป็นตัวที่เป็น Ultra Link Free ด้วย สามารถเชื่อมต่อในการโทรหรือรับสายผ่านตัวบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อ network ถึง 4.5G ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมาก พร้อมด้วยกันฝุ่นกันน้ำที่ IP64 ครับ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีมาก กับกล้องหน้าให้มา 8 ล้าน มีไฟแฟลช LED ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง 8 ล้าน ถือว่าตัวกล้องมุมมองพีนะหลังจากพีทำการใช้งานมา ตัวกล้องถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มาบอกเลยว่ากล้องสีสันดีมาก ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังครับ มีโหมดต่างๆให้เราเยอะแยะมากมาย มีตัววิดีโอคู่สามารถถ่าย 2K 30 เฟรมได้ ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลัง แล้วก็มีโหมด Beauty มีภาพบุคคล มีโหมดภาพที่มืด มีเพิ่มเติมให้เรา ซึ่งถือว่าตัวกล้องให้มาดีพอสมควร แล้วก็มีตัว AI Gallery แยกมาให้จากตัวแอปกล้องด้วย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากผม อันนี้เป็นกล้องที่พีไปสัมผัสมานะ รู้สึกว่าใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่า perfect มาก ใช้งานดีจริงครับ ถือว่า Infinix ทำออกมาได้ลงตัวมากนะครับ นี่ แล้วก็ผ่านการรองรับในการใช้งานความไหลลื่นถึง 48 เดือนตัวนี้ก็สามารถรองรับได้นะครับ ถือว่าสุดจริง ใครหามือถืองบ rate 2,000 กว่าบาทที่คุ้มบอกเลยว่า Infinix Smart 10 Plus ตัวนี้พีใช้งานมาคือคุ้มจริงครับ แล้วก็ใช้งานได้ลงตัวมากครับผม อันนี้ขอชื่นชมนะครับ นี่ถ่ายดีมาก กล้องหน้าโคตรดีอ่ะ กล้องหน้า 8 ล้านแต่คุณภาพสามารถสู้กับมือถือกล้องหน้า 12 ล้าน หรือว่า 13 ล้านได้อย่างลงตัวจริงครับ นี่ถือว่าดูดีมาก พี่ชอบมากกับตัวนี้ผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work มากในตัวของเรื่องในการถ่ายรูปนะครับ สีสันดีมากผมตัวนี้ถือว่าตัว Infinix ตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย หลังจากพี่ทำการสัมผัสตัวนี้มานะครับ นี่พี่ชอบมากบอกเลยว่าสุดจริงครับผมตัวนี้กับงบ 2,290 บาท คือคุ้มมาก แล้วก็ลำโพงสามารถปรับเป็นตัว Big Ultra Volume ถึง 300% กับลำโพงตัวที่เป็นแบบว่า DTS ผมตัวนี้ให้เรามาก็ถือว่าจัดเต็มมาก ซึ่งพีชอบลำโพงมากนะ ลำโพงสามารถปรับเป็นตัว Ultra Volume ได้ ซึ่งมาดูว่าลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาฟังเสียงลำโพง 2 ตัวของเจ้าตัวนี้เลยครับ
You can still go, even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
โห ถือว่าเสียงทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ เสียงเบสเสียงกลางถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีมาก เป็นมือที่ลำโพงกับงบเรท 2,000 ที่เสียงออกมาได้ลงตัวมาก ถือว่า Infinix Smart 10 Plus มุมมองของพี่นะ ตัวครบตัวจบครับ แล้วก็ใช้งานได้ง่ายพอสมควรเลย มองพี่นะกับงบ 2,290 บาท ถือว่าคุ้มจริง ถ้ามีของนะ รีบไปกดในการสั่งซื้อเลย ตอนนี้โปรโมชั่นลดเยอะจริงนะครับ ผมตัวนี้เรียกเลยว่าใช้งานดีมาก แบตอึดกล้องสวยหน้าจอทัชดี หน้าจอที่สีสันมีความสวยงาม สู้แสงให้เรามาตัวนี้ถึง 700 นินนะครับ พี่รู้สึกว่าหน้าจอทำออกมาได้ดีจริงครับ ความสว่างก็ถือว่าดี พกพาง่าย น้ำหนักเบา แล้วก็ใช้งานได้ดีพอสมควร กล้องหน้ากล้องหลังมีไฟแฟลช LED ด้วย ถือว่าจบครบจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่ตะกร้าสินค้าหรือลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าแอปส้มผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ